สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องๆวง SEVENTEEN ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
วันนี้มีคนมาช่วยขำ
ใช่
จริงขำอยู่สองคนแทบ
ละ
แทบตายทุกคน
เกมไห่อะ
หยุดดีทำพี่อ้อมหัวฟูเลย
ฉันแบบ
ไปย้อนดูอ้อมแบบมึงมึงกูหัวฟูขึ้นมาตอนไหนวะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะอ๋อ
อ๋ออีเกมไห่
นี่เองอีเวน
ฉันตามไปดูแล้ว ฉันตามไปดูแล้วขำขำขี้แตกเพื่อนเพื่อนกูเสียอาการหนักมาก
ไม่ไหวไม่อยู่แล้ว
เลย
มาดูกันว่าใครจะได้กลับบ้านคนแรก
จริง
เพราะว่าผ่านด่านสิบเจ็ดไปก่อน
ทีมไหน เออ
แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับ WatchWhy มี Membership ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
ใช่แล้วจ้า
และเรายังมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทุกกำลังใจถึงเราอย่างแน่นอนจ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
ไปจ้า
ขำขันกันต่อเนื่องไปเลยนะ
ชิโปโซนิโดโอวิงเกยซีอาเจเอ going going WatchWhy มาเร็วนะทุกคน
너무 매력 있다 이거. 이 지금 이 더운 거에서 하는 거. 라면이야?
아니야, 얼음 했으니까 비빔면.
뜨거워.
아니, 얼음인데 왜?
그럼 불이었으면 뭐 나오는 거야?
โอ้โห
불냉면? 아, 그럼 돌려주시지.
โหยอยากกินอ่ะ
정한이 형 푼 거 좋아해요. 근데 이거 십칠 판 금방 깰 것 같아.
มึงบางทีก็อยากกินมาม่ารามยอนขึ้นมาเหมือนกันเนาะ
อืม
ต้องกินมอบนี้ด้วยนะ
맛있는 게 없다라는 게.
น่ารักไหม
หน้าเหงื่อท่วมไปหมดแล้วลูกเอ้ย
เมื่อไหร่ได้ถอดไว้อีไห่อ่ะ
ได้กินบะหมี่เย็น
아, 너무 맛있겠다. 아, 너무 행복하다. 시원해 시원해.
เมื่อไหร่จะถึงลูกอือของปีศาจดูคุณจุนยังตั้งใจ
멸촉이 달라.
โอ้ยดีใจกับน้อง
โอ้ยมันอุ่นอะไร
얼음, 오케이, 일단 얼음이 있겠지 그러면? 아, 얼음이 하나도 없는데 이게 왜 얼음이
라면이요?
불냉이었으면 뭐 나왔어요?
진짜 야, 근데 라면은 뭐 한 젓가락씩도 못 먹겠다. 형 이거 그럼 내가 그냥 먹을게.
난 안 돼. 일단 난 안 돼. 이게 뭐 얼마나 매운
สามเท่า
요즘 그 유명한 그 핵폭탄 그 그려진 라면.
กินน่าอร่อยมาก
โอ้ยมีกระเยอะ
เคี้ยวตรุยมึงกูอยากลุกไปต้มมาม่าเลยอ่ะ หิวอ่ะ
한 젓가락 먹었더니 되게 덥긴 덥다. 난 오히려 이렇게 해서 땀이
เหงื่อออกหมดแล้ว
อีโดนบ้านมีมาม่าปะ
มี
네, 간다.
มาม่าในรถกูที่กูได้มา
มา
อีเกมหายเริ่ม
มึงไม่ดูกูก็ขำแล้ว
บี เค บี เคสู้นะลูก เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
상콤 가자. 아니 형 이게 상콤했으니까 달콤 갈까? 달콤 달콤 달콤.
เออ
달콤
หวานเรียกหวาน
우리 우리의 끼를 믿을까?
아무리 아무리 그래도 상큼한 게 낫지 않아?
상큼이 낫긴 하지, 그치? 상 왜요 왜요? 뭔가 레모네이드 올 것 같아.
뜨겁게 단 거 너무 많잖아.
아니 근데 그렇게 따면 식, 막 식초 이런 거 간식초 이렇게 짱
이런 거 줄까 설마?
아니 더우려고 주는 걸 생각해.
어.
우리가.
뭔가 상큼한 거랑
รู้เจตนาผู้ออกข้อสอบเป็นเป็นเป็นเอสในการเก่ง
와 유자차? 제가 세상에서 가장 존경하는
หยุดจ้ะ
엄마.
หาแม่
상큼한 거랑 상큼한 거 둘 중에 하나 선택해야 돼.
เอ็นดูกันโทรหาแม่
뭐가 끌려? 달콤한 거 상큼한 거. 달콤. 달콤.
เอองั้นลองคบ
사랑해. 아, 근데 달콤으로 가?
น่ารัก
그런 거면 왜 물어봐? 아니 그런 거면 어머니 왜 물어본
โทรแต่จะไม่เลือกตามแม่เออ
โอเค
แม่
어머니 말씀.
어머니 말 진짜.
우리 자연선님 말씀.
달달 달달한 거.
어떻게 해도 그냥 따뜻한 거 주, 주실 것 같아서.
저희는 상큼한 걸로 해볼까요? 오 점 오 점.
นะที่มีความสดชื่น
우리 몇 개 지금 트로피 열네 개지? 하나만 더 있으면 다 할 수 있지?
어. 형이
มึงก็เห็นเขาขำแล้วอะเออเขามาเก็บแครอทไง
เอ อ
เพราะว่าตอนนั้นไปสักเก่งมาก
벌써 십일이에요. 오, 뭐야.
โอ้เขามีด่านน้ำแข็งด้วยลื่นเลย
아 진짜로. 오케이, 오, 저 껴있다. 물덩이.
เอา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 
아니 아니 아니. 뛰어야 될 것 같은데? 아니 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 아니. 게임 진짜 못하는구나. 최악이다. 아니야, 진짜 진짜 최악이다. 진짜 최악이다 너 진짜.
พีพีทำผมสุด
내가
ตัวเหลืองยังไม่ไปเลย
바로 차 그냥.
น้องไม่ไหวโอ๊ยโอ๊ย
อย่าหัวตกลงอุ้ย
와, 죽었어.
มันที่
진짜.
เยี่ยมไหมเนี่ย
하지만 거기서 그치, 딴 쪽으로 망치를 빼야 돼. 그렇지. 어, 나이스.
와, 나 진짜 무섭게. 아니, 근데 지금 여기서 형이 막 무리만 하지 않는다면 거의 안 떨어져. 그냥, 그냥 하고 싶은 대로 해봐.
สู้สู้สู้
나이스.
อุ้ยอุ้ยไต่ขึ้นมาได้แล้ว
그래. 그렇지, 그렇지.
ต้องค่อยๆนะเออดูดิดูดูไปได้ดีอยู่
자, 거기서 점프하면 안 돼?
นี่ไงมันจะถึงรูอึแล้วที่กระโดดข้ามตรงนี้ไป
어, 위로.
สู้
어, 밑으로 밑으로.
ฮึบว้าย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 
안 떨어지려고 발버둥 치는.
มันลำบากเดี๋ยว
มาก
พี่เขาทำไมต้องไปอยู่
ไม่ไม่อยู่ในไห
มาไกลกว่าเดิมหรือยัง
여기서 오늘 여기서 오늘
คุณโจโฉบอกว่าเลิกเลิกเล่น อย่าตกตรงนี้อีกขอร้อง
ออกไปนู่นเลยนะเหี้ยตรงเนี้ยตลก
아니면 점프해서 그냥.
와, 형 진짜. 밑으로 내리고 점프.
ทำไมชีวิตพี่เขาต้องยากขนาดนี้
เออ
รู้เออแล้วนี่ไง จะได้ถอดเสื้อแล้ว
걸린 거 같아, 맞는 거 같아, 맞는 거 같아.
ใช่ถูกถูกต้องขึ้นทางนี้
점프하고 걸고 걸고.
Nice.
เออ
โอ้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 
แข็งแข็งแรงนะคะ
โอ๊ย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 
Oh my god
여기만
Oh my god
나온 거지. 여기만 통과하면 퇴근인 거지. 아니 아니. 퇴근이 그렇게 쉬운 게 아니야.
ได้ถอดเสื้อเฉย
จะกลับบ้านแล้ว คนนี้ยังไงแอปเปิลหน้าต่างร้อน
라면 같은 거 몸이 막 뜨거워지는 것 같아.
그치. 더운 음식, 매운 음식 들어가니까.
จริงจ้ะ
เนี่ยเขาแต่เขาดูมีความหวังมากนะ ทีมเนี้ยสิบแล้วเนี่ย
너무 내 취향 아닌 게임.
자.
나도 진짜.
난 옛날에도 이런 게임 안 하고 진짜 막 고무신 이렇게 들어가지고 세게 고정.
어, 때리는 거.
던지는 거 이렇게 맞추는 거.
เปิดหน้าต่าง
너무 티나면 안 돼, 너무 티나면 안 돼, 너무 티나면 안 돼.
이게 너무 선명해.
이게
โอ้ยดีใจกับน้องเอออ่ะโกงได้รีบโกงลูก
เอ้ยเหงื่อแตกทั่วไปหมด
아니야.
เล่นไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงไม่ได้พี่ต้องหันเท่านั้นความหวังหมู่บ้าน
จริง
되게 옛날에 중학교 때 오실 것 같은 되게 냉철한 교생 선생님 같아. 마음 약하지만 그래도 마음 세게 먹으려고 하시는 교생 선생님.
근데 우리
หน้าน้องเปียกหมดแล้วอะ
장난칠 생각만 하지.
저도 장난칠 생각만 하고.
내가 진짜 아무 도움을 못해서 너무 아쉽다. 아니야.
어, เอ็นดู
너가 있는 것만
แค่นายอยู่ก็ช่วยแล้ว ซึ้งใจอะฮยอง
โอเคเว้ย
โอ้ยทีมอีกแล้ว
이 정도면은 다음 건 더 어렵다는 거잖아.
จริง
형이 그거 하면서 level up이 됐을 수 있어.
발전하는 거야.
역시 성장형 아이돌.
그렇지.
โอ้โอ้โอ้เกือบแล้ว
โอ้จะไงท้องจะไงท้อง
근데 시도 좋았어. 시도 좋았어. 고맙다. 야야야야야야.
พี่ต้องหันฉันเชื่อมั่นมาก
자, 여기서 저기서
ได้แน่นอน
เออแต่มันจะตกลงไปยังไงให้หน้าไม่ทิ่มวะนั่นน่ะ
ได้แน่นอน
มันสูงดูแบบสูง
최대한 좀 판대 붙여봐.
와, 와, 됐다, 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 됐다.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
걸렸어?
됐어, 걸렸어, 걸렸어. 어.
그러면은 왼발은 자 가는 거야.
ก้าวข้ามไปเลย
어,
왼발에 간다.
그렇지.
그렇지
와다다다다다 그렇지.
그렇지
됐어.
กอดคอน่ารักจังเลยให้กำลังใจไงเล่นไม่ได้
แน่นอน
몇 분이냐?
몰라.
อยากนวดไหล่ให้ไหมเขา
กระต่าย
กระต่ายน่าจะได้กลับบ้านก่อน
กระโดดไปไกล
กระต่ายดูง่าย
ไปไป
มินกายูขอร้อง
아, 나 얘 캠이 안, 안 듣고 싶은데.
봐봐, 봐봐.
ท่านี้ที่ไรก็คือตุย
ตายเร็ว
나 게임할 때 예민하단 말이야.
สไลด์สไลด์ว้าย
โอ้ยโอ้ยโดนน้ำโดนน้
ลอยไกลหนามหนามเออตีลังกากลับมาเบรกอีตัวเหลืองเบรกอีตัวเหลือง
เย้
ผ่านแล้วตลกชิบเป่ง
Let's get it. 아, 이거 뭐 상상도 못 먹고 될것 같은데? 뭐가 어디 어디 있는지 한번 위치만.
มึงอยากเล่นเกมแบบนี้บ้างอ่ะ
เว้ยน้ำน้
เบรกเบรกเอียด
ำอีตัวชมพูถ้าตกลงมาก็เสียวหนามเหมือนกันนะ
야, 여기 송곳 있어요?
ไม่หวาน
무서워, 무서워, 무서워. 여기서 내가
ถือแค่หรอเก่งมาก ว้าว เลิศคุณวัว
ตายเลย
เราจะบอกคุณวัวนั่นเขามีเซนส์นะ ไม่มีละ
그렇지. 오, 야.
โอ้ my god เลิศเลิศเลิศ
เออไหลมาอย่างไว
같이 내려, 같이 내려야 돼.
오,
같이 내려야 돼.
오케이, 오케이. 잘 점프해봐.
เออเบรกไว้ก่อน
아까 D, 디에이치로 가는 게 낫지 않을까?
아니, 깨져.
เอาไปไง
เอาหัวเสียบเอาหัวเสียบ
다 못 깨도 저 송곳만 피하고 싶어.
뭐냐, 초등학교 때 친구들이랑 게임하는 거 같아. 미안해, 미안해, 한 번만.
สิบสามแล้วอะ
밟아, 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 밟아.
ได้กลับบ้านละจะ
ระวังน้ำระวัง
โอ้ย
ตีลังกาตีลังกากลับมาแล้ว
올라가서, 올라가서,
올라가서 올라가서 점프! 올라가서.
เหยียบ
아무도 없는 친구가.
น่าโกรธมากอะ
แล้วพี่อยากกับน้องเล็กอะ
ตลกว่ะ
그대로 통과해.
เออเออลงไปด้วยกันลงไปด้วยกัน
이제 죽을 일 없어.
아니, 뭐,
ใกล้แล้วนี่ไงไปผ่านแล้ว
มาแล้ว
เออสิบสี่แล้ว
Yes.
โอ้ยได้น้ำผลไม้สดชื่นอ๋อสดชื่นได้กินน้ำผลไม้นะ
야, 속과 마음이 다 편해진다.
น้ำอมฤตหนึ่งอึก
ยังไม่ได้ถอดเลยอะ
เฮ้ย
ไม่ได้ถอด
เลือกหวานใช่ไหมเลยได้ฮอตช็อกโก
บ้านก็หวานเหมือนกัน
에이드였으면 대박이었겠다.
아, 에이드 맛있겠다.
오케이.
그럼 주세요.
โอ้ต้องกินให้หมดถึงจะเล่นต่อได้
โอ้โห
뜨거운 거 아니에요?
โอ้ยคุณจุน
별로 안 뜨거운데. 아, 뭐야.
알겠어. 이 판만 하고
그러니까 이 판 끝내고 마시기 시작하자.
야, 상큼은 뭐였어?
아,
에이.
아, 상큼한 거 하면 솔직히 유자 찾을 거였잖아요.
그런데 우리가 예측한 게 다 맞아. 나 상큼한 거 에이지 나올 것 같아. 설마 달콤하면서 코코가 나오기만 해봐 진짜 이랬는데 다 똑같아.
เอ็นดู
오십 퍼센트 확률을 세 번 연속으로 못 맞출 확률.
팔분의 일. 이분의 일, 이분의 일 곱하기 이분의 일.
เออ
오, 나 너무 멋있다.
หมวกเต็มเลย
กูอยากรู้ไปต้มมาม่าแล้วเนี่ย
มีทั้งอุปสรรคและหมวก ขาสั่น
เกรงกินแล้ว
พอแล้วเก่งมาก
얘가 그, 그 추, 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 뭐라고요? 무슨 경주, 경주? 이 대회, 이 대회를 나가기 위해.
하고 하지. 연습을 평소에 하란 말이야.
이렇게 가면은 사십일 타 때 경주에서 좋은 기록으로 갈 수 있을 것 같아.
어.
가자.
โอ้ยสิบเจ็ดแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ต้องไว้ตัวเองเอาไว้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
โอ้โห สไลด์ด้วย
내가 너가 내 등 잡고 내가 얼음을 잡을게. 오케이, 그거야.
ตลกมาก
เฮ้ยสไลเดอร์มากตลกมากตีลังกา
ช่างทำเกมอุ้ยแครอทแครอท
ไปแล้วมีแครอทกลับบ้านแล้ว
อ๋อกลับบ้านไม่เอาแครอทแล้ว
เย้ดีใจมาก
กูว่าละคน
얼음을 잡는 게 리얼 코코넛 같았어.
กูว่าบ้านนี้ต้องจับก่อน
엄청 북거했어.
นี่ไปบ้านอื่นละเยี่ยมมาก
เด็ก
아니야, 여름이 좋아야 돼.
나, 나 믿어봐. 나 믿어봐.
여름이 좋아야 돼.
겨울.
네.
겨울.
설마 히터?
와, 갑자기 난방 틀어줘.
เปิดแอร์ให้
겨울이라서 차가운 게 좋다고 해서.
สงสารมึงไม่ไหว
มันยากจังเลย
อันนี้มันยาก
มึง
นอนนอนดู
นอนดูกันหมดแล้ว
นอนเล่นด้วยตกลงไปไม่ได้นะ
ให้ทีมมาช่วยได้ไหม
เริ่มจุด
มึงกูไม่เคยรู้สึกดีกับชีวิตขนาดนี้เลยอะ
จริง
น้องดูสิ้นหวังกับเรามาก
จริงมึงให้กูไปเล่นเกมนี้กูต้องประสาทแดกแน่ๆเลย
ไปพี่โจ
여기 코스를 잘 올라가.
시원시원하다.
แต่พอมามันก็เร็วเนาะแต่มันจะติดอยู่
그냥 여기서부터 내가 한번 해볼게.
ดีเคจะดีเหรอ
어차피 슈아 형이 여기 올라오는데 십 초밖에 안 걸리니까.
이게 떨어지는 것도 십 초밖에 안 걸려. 어? 나 모르는 거야. 봤어 방금?
เอาจริงดิ
형 여름 할래 겨울 할래?
ฤดูหนาวลูก
겨울.
เออโอเคได้เปิดแอร์สงสาร
เย่
มาให้
มาละ
ขอมาช่วยดิ
지금 아직도 못 보는 거야.
이게 처음이다. 이거는 안 돼.
안 돼.
해봤는데 안 돼.
이건 너무 어려워. 못할 것 같아.
어때 어때 어때? 아, 얘한테 모르겠대.
มินก็อยู่ดูแบบชอบเล่นเกมนะลองสิอ่ะ
이게 다리를 짚는 거야.
그러니까 이게 앞으로 가는
อ๋อมาห้องนี้
เข้าไปข้างหน้า
대회를
대회를 나가는 거야.
스토리래. 그래서 한 판 한 판 깨가면서 마지막 판에 대회를 나가는
น่ารักอะ
거기다 깨야 되는 거야?
โอ้
โอ้มีหลุมด้วย
형, 우리는 진짜 재밌게 한 거였구나.
우린 재밌었던 거야.
어, 우리는 재밌었던 거였구나.
여기 되게 재밌어.
คุณเปิดเราเลือกห้องถูก
그래서 점프. 그렇지.
โอ้ยลงมาเดินข้างล่าง
됐어.
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยพี่จงฮันเขาโตมากขึ้นแล้ว
급해 급해 급해.
아 여기가 어려워 여기가.
여기가
저 노을을 봐요.
빨리 저 노을.
이거 하나에 목숨 거는 것 같은 우리가 너무 웃겨.
저 다리 떨어.
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว มีไม้กระดกไปอีก
กระดกอ่ะ
가자. 그렇지. 됐어.
ลุงคว่ำอ่ะ
한 발. 아, 아니야, 아니야. 왼발.
ใกล้แล้วฮึบฮึบ
그렇지.
เนี่ยหน้าที่เราได้แล้ว
เก่งมาก เหมือนพี่ต้องฮันเล่นจนปวดไหล่อะ
사탄.
อีกสี่เลเวล
ได้แน่นอน
อีหายอะไปช่วยหายหน่อย
เออ
ปวดตัวแล้วอะสงสารนะอยากให้ถอดเสื้อ
มากินข้าว
준이 포기했어? 하고 있어?
아니야, 하고 있어.
잘한다.
แอบกินแอบกิน
น่ารัก
น่ารัก
แอบกินบิงซู
쪽이 잘 돌리네.
เข่าใหญ่มาก
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ตัวเราหัวใช่ไหม
กูมองไม่กูมองกูมองไม่เห็นเส้นชัยเลยอะ
จริง จุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหน หรือว่าต้องสไลด์ตูดลงไป
เออ
중심 잡으면서 내려가야 되네.
อ๋อพอล้มปุ๊บตายเลยอ่ะ
우리 게임은 서도 되고 넘어져도 되고 엎어져도 되는데 이거는 그냥 서 있기만.
이거 나도 못해. 이거 어떡해. 너 아까 정신도 못했잖아.
อุ้ยเก่งมาก
โอ้
เก่งมากไก่ยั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 ก
그렇지.
어우, 잘한다.
ว้ายกลับมาใหม่เอ้ยท้อแหละ
네네.
또 해요, 그럼?
아니야, 호시가 호시가 감이 좋아.
เออโอเค
에이.
아, 바다예요.
산, 산, 바다지. 팥빙수, 물수, 바다.
바다?
어, 바다.
좋아, 바다.
팥빙수, come on.
그 뭐야?
와, 연기다. 형 연기다.
야, 바다 같긴 하다.
팥중에서 연기다. 연기가.
โอ้โห
잘 먹겠습니다.
ก็น่าจะร้อนอ่ะนะ
음, 뜨거워. 음, 뜨거워.
노동이 잘하니까 옆에 와서 게임을 하고.
어, 먹고 있어봐.
더운 거는
คุณโรนันมาช่วยเล่น
밥은 잘 챙겨주시네. 다음 음식은 뭐예요?
우와, 티라미수네, 티라미수.
ว้าวเจอ
เออโอ้ยเส้นชัยอยู่นั่น
ไหนไหน
เดินมาอย่างไกลอ่ะนั่นนะ
โอ้ยนิดเดียว
어 맞아 맞아.
แต่มันเป็นทางลาดนะ
한 발만 내디디고 콩콩이 하면 돼. 아, 아, 아직 한 발 못 돼. 그렇지. 자 여기서
잘 섞어볼게.
한 발만. 그렇지. 어.
되게 이 팀은 역할 분배가 되게
어,
เออข้างนอกฝน
숟가락 숟가락 내려야 돼. 그렇지. 아니 안돼 안돼 안돼.
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
아니야.
จริงจัง
주지 말라고.
ยังไงล่ะ
โอ้ยใจกูจะรั่ว
โอ้ย
สิบหกแล้วสิบหกแล้ว
เก่งมาก
สองอัน
나 한 번 해보자.
고속도로를 왜 달려? 야.
이거 지나간다고?
이거 이걸 절대 못해.
ข้ามถนน
안돼 안돼 안돼. 천천히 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 천천히.
다시 시작, 다시 시작.
아, 자, 다시 시작해.
อุ้ยอุ้ยอย่านะ
시작이야. 아니야.
다시 시작이야.
ห้ามนะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
다시 시작. 다시 시작. 다시 시작이야. 다시 시작이야.
เริ่มใหม่
มึงรถก็เร็ว
โหดมาก
야, 이거는 저거 저걸로 안 걸어도 못
ข้ามยังไงก่อน
แล้วรถมาอย่างไว
내가 버전인데요.
내가 한 번에 깨줘 아니면 재밌을까 봐. 계속 돌려야 돼 저거.
네가 하면 진짜 재밌어.
โอ้ยสงสารอยากให้ถอดชุดอ่ะ
잠깐.
아, 보도
ไหนโอ้ยเหนื่อยอ่ะ
우리 산타 옷
여기만 누르면 내가 형들의 옷을 벗길 수 있어.
탈출단이야. 산타 옷만 벗으면 돼 우리.
어, 그래.
탈출 바라지도 않아 우리.
인간적으로 그거 벗어야 될 것 같아.
สู้
어, 이것만 하면
อีจุดเลยอีจุดแม่งเนี่ย
แม่งยากค่ะ
저 이거 한번
เฮ้ยคุณจองฮัน
เออเออเอามาช่วยหน่อย
ปังอ่ะ คนนี้จะเล่นเก่งทุกเกมไม่ได้นะ ผ่านแล้วเหรอ หนีเลย
근데 얘 우리 어디 갔어?
อุ้ยอุ้ยถึงแล้ว กลับแล้ว
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
어, 형, 형, 이제 마지막.
อ้าวอ๋อยังก็แบบไปถึงสิบแปด
점점 멋있어지지.
อ๋อ อันนี้คือสิบเจ็ด
아니 멋있어지면 그냥 자전거를 타라니까 이거는.
โอ้ย ด่านก็ยากเหลือเกิน
จองฮันทำได้แน่
야, 나 형 여기 올라가는 것도 대단.
โอ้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 
와, 중심 잡는 거 봐. 와.
ลุ้นลุ้น
โอ้
เออเออยังยังอยู่ ยังทนได้อยู่อีกเหรอ
เอามาเถอะ
โหเลยอ่ะ
우리가 하
น่ารักอ่ะ
โชว์หนาว
จินตนาการมากเลยอ่ะ
뜨거운 걸 먹으면 어떻게 할 테니까?
우리 하가 좋아요.
우리 하하로 하자.
우리만 오늘 안 먹을까?
สงสารทีมนี้อะ
จนไม่ไหวแล้ว
สารอ่ะ
하하로 가야 돼.
하,
춥잖아. 진짜 좀 자고 있고. 내 뜨거운 거 나오잖아. 와, 아이스크림!
โอ้ my god
เออฮ่าฮ่าได้กินไอติม
โอ้ยดีใจ
골라. 야, 어, 둘이 자고 있을 때 우리가 다 먹자.
จน
콩콩은 뭐였어요?
โหต๊อกโอ้ยโหโอ้ยอยาก
เฮ้ยอยากกิน
ทอดร้อน เอ๊ะ
이거 호떡이랑 이거 아이스크림 싸 먹을까?
그게 다 어? 사장님, 사장님, 푸드파이터.
사장님, 약간 인심 좋은 사장님 스타일.
โอ้ยได้ฮอตดอกด้วย
우리 푸드파이터 때 이렇게 먹자.
กินกับไอติมเนาะ
그 진짜 맛있어.
อยากกินนะอยากกิน cinnamon
나 이런 거 진짜 안 좋아하거든.
나도 우유, 우유, 형, 우리 아니잖아.
알았어, 알았어.
พี่จอน
저번에도 그 얘기했던 거
หน้าแบบ
진짜 안 좋아하거든.
เรามาจบกันกันเถอะ
โอ้ยเกือบแล้วนะ
ขึ้นมาแล้ว
น้องเขียวตุ้ยน่ารักมาก
아, 아니야, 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 아니, 아.
뒤로, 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 조금만, 조금만 뒤로.
아유, 얘도 좌절하는 거 같았어.
우지야, 너 해라.
เออให้อุจิเล่น
이거, 이거 왼발 올릴 거야. 왼발 올릴 거야. 왼발 올렸어.
그렇지, 그렇지, 그렇지.
너 올렸어. 자, 올렸어.
โอ้ยท่ายากมากโอ้
โอ้ my god
콩콩이로 살아난 거야.
오, 오.
콩콩이로 살아난 거야. 콩콩이로 살아난
ขาล่างมันติด น่าจะต้องชนให้มันล้มไปไหม
오른발을 내디딜 거야.
나이스.
อ๋อโอเคเพิ่งมอง
เออ นี่ไง
와, 잠시만, 왜, 왜, 다리 어디 갔어?
เราดูดิลาดดิ
저기
อืม
콩, 콩 이어서.
콩, 콩. 와, 와, 와,
왼쪽 발 갖고 오면서.
เด็กน่ารัก
왼쪽 발 좀 와야
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
아, 왼쪽. 아! 아니, 그렇게 하지 말고. 내가 미안해. 화 안 낼게. 아, 화 안 낼게. 화내지 마. 아, 진짜 미안해.
오, 좋아, 좋아, 좋아.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวได้ทีม
โอ้ยโอ้ย
오,
เดี๋ยวเดี๋ยว
됐다, 됐다, 그죠?
เก่งกิเดส
오른발 앞으로, 앞으로, 앞으로.
คนดูก็เก่ง
โอ้ย
뒷발 W. 아, W. 좀, 조금 더 W. 그렇지.
อุ้ยอุ้ยได้แล้ว
그리고 앞으로
เอาแล้ว
나아갈 거야.
ใกล้แล้ว
ยากมากเลย
โอ้โห
อ๋อ
나아갈 거야, 나아갈 거야. 아이고. 왜 이걸 못 올라가지?
일자, 일자.
그렇지, 그렇지, 그렇지.
콩!
그렇지, 그렇지.
그렇지. 그렇지.
อ๋อ โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวเดียวเดียว
ต้องสลับกันเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเครียด
조금 하지키고 있어, 알겠지? 야, 그래도
หน่อย
게임보다 이게 재밌는 것 같아.
เออ
저 게임은 개인지옥이야.
이거 더 소름 돋는 거 뭔지 알아? 맵이 다 연결돼 있다? 저기 아까 우리가 건너온 고속도로.
그러네.
도시. 아까 그 네온사인으로 빛나던 도시 위에
เก่งมาก
아, 저기
เชื่อมต่อ อุ้ย อุ้ย เดินลงก็คือตกตึกไปเลย
ก็คือความ
ได้แน่ได้แน่ เพราะว่าหน้าทิมก็จบแล้ว
ใช่ เย้ลอยไปเลย
เนี่ยเนี่ยให้ใครเก่งๆมาเล่นหาย
วิ่งไปแล้ว
아, 일단 정말 고생하셨고요. 저희만 퇴근하도록
เย้
저희는 정말 즐겼습니다, 여러분.
그냥 정한이 형, 우지 형 하드 캐리 편으로.
아, 내가 진짜 나 이래도 되나 싶을 정도로 내가.
아니야, 너네가 아이스크림 발라줬잖아.
우리 다음에 다른 거 잘하면 되지.
그래, 나 진짜 나 카트라이더 잘했었는데.
네.
오, 오!
ว้าว
โอ้ย
유멘 좀만 버텨봐.
โอ้ยโอ้ยได้ถอดชุดแล้ว
알아. 뭔지 알아. 이거
ใช่ไหม
잘못 나온 가면 대충 말이잖아.
형, 구멍 올라왔어요. 그럼 벗어도 되는
ต้องขึ้นไปอีกเหรอ
ถอดแล้ว
벗어. 구멍 올라왔어. 벗어. 오케이,
เย้ว้าวขึ้นไปแล้วว้าวโอ้
아, 아니 아니 아니. 올라왔네, 올라왔네.
이게 없다. 와, 야, 바나나.
무서워.
มาช่วยมาก
한번 해봤는데.
어, 한번 여기서부터 해봐. 얘 대충 말만 보자.
อ๋อแต่คุณโจชัวก็พาขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
จริงๆเขาจับจังหวะได้อยู่ตรงที่โจชัว
ดีนะที่ไม่ไปล่างสุด ไวมากโอ้โห
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยพักก่อนไปทางนั้น
천천히 걸어. 왼쪽.
โอ้ลอยฟ้า
ยากอยู่นะ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโอ้ยมึงไหมันสู้ชีวิตมากเลยอะ
คือถ้าตกนี่ลงลงไปในโถหนึ่ง
เกมไหหยุดเถอะกูเหนื่อยอะ
จบจบเวลาหมดก็เลยบอกว่าจบเถอะ
กูสงสารน้องมาก
กลับมา
สอง SEVENTEEN
ไม่อยากไปโหลดอยากไปโหลดมาเล่นบ้างอะ
เหนื่อยกูไม่เล่นกูเล่นไม่ได้เลยกูเล่นเกมแบบนี้ไม่ได้
กูหัวร้อนกูเป็นคนหัวร้อนมาก
ทุบคอมพัง
พัง
콘텐츠의 제작자로서
진짜
อยากกินฮอทดอก
아이디어 대박이다. 이건 뭐. 너무 어떻게 이런 생각.
아니 우리가 처음에 얘기했을 때는 진짜
คุณจุนเหนื่อยไปแล้ว
호주에 가서 크리스마스 느껴보는 게 어떻겠냐 이거였는데
굳이 왜 크리스마스가 될 때까지 그때를 기다리냐.
차라리 팔월에 우리끼리 크리스마스를 보내자.
아니 기다릴래요. 기다릴래.
เอ็นดู
เพลินมาก
จบไปแล้ว
เป็นไงล่ะมึงกูบอกแล้ว
เกมไห
ขำเกือบตายปะ
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูต้องกันอย่างเงี้ย
เก่ง
สงสารมากเลย
เกงกีเดสแบบ
พี่หายได้ไปถึงจุดสูงสุดอะแต่พี่ก็ต้องกลับสู่หมู่บ้านไทโชเหมือนเดิม
กูอยากรู้
มึงมันยากเพราะว่ามันต้องเล่นต่อเนื่องแล้วมือมันไม่ได้พักอะ
กูนึกถึงเกมวอร์มแหละมึงเคยเล่นกันปะมีตัวหนอนอะในคอมอะคอม พี ซี เก่าๆอะที่แม่งต้องแบบพอตกแล้วมันก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ number one
มึงกูเล่นไม่ได้เหมือนกันกูหัวร้อน
คุณจุนหลับไปแล้วว่ามึง
จริงเล่นจนเหนื่อย
กูอยากเห็นหน้าคนออกแบบเกมอะ
จริง
ทุกเกมเลยนะไม่ใช่เกมไห่นะ
ตลกอะเกมเกาหลีมันตลกมากเลยอะ
ทำไมถึงแบบเออ
อีกระต่ายเวลาเกาะกันคือตลกมากเลยอะไอจังไอจังหวะเกาะบนน้ำแข็งแล้วสไลด์ไปอะ
มึงไอจังหวะที่อยู่บนแท่งน้ำแข็งแล้วสไลด์อะตลกมาก
ไม่ไหวละทุกคนตลกมากตลกแบบตลกมาก อี พี นะ
น้ำตาไหล
เหมือนที่หลายคนมันไม่ได้ว่ามันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไร
มีอะไรนะ
ยืนหนึ่งเลย
มันฮาแบบไม่ได้หยุดหัวเราะเลยอะ
จริงแต่ทุกคนอาจจะแบตหมดนิดนึงนะ
ดึกมาก
เราแบบดึกมากตอนนี้
เกือบ
จะตีหนึ่งแล้ว
เที่ยงคืนสี่สิบแปดอ่ะเออยังรู้สึก enjoy เหมือนเดิมแต่แค่ง่วงเท่านั้น
แต่ตลกมากเลยทุกคนพี่จองฮันคือสู้ชีวิตมากกับอูจีคือสู้ชีวิตสุด
เขาเป็นเอสของทุกๆอย่างในใจฉัน
จริง
อะไร
ตอนตอนตอนแรกพี่จองฮันเกือบไปช่วยเกมหายแล้วพอได้ยินเสียงน้องตัวเองตะโกนมาไปเลยดีกว่า
วิ่งลงมาเลยเลยยังไม่ได้โชว์ skill ด้านเกมหายเท่าไหร่
และฉันชอบมากที่ให้เลือกให้เลือกทุกคนแบบโฮโฮฮ่าอะไรนะ
ต้องมีจินตนาการ
จริง
อยากกินโฮ
ตอกอยากกินโฮตอกเลย
แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ห้องสามสิบองศาโฮตอกอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเราอาจจะแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินรามยอนก่อน
จริงทุกคนรู้สึกว่าเดี๋ยวก๊อปคลิปกูไปต้มมาม่ากินดีกว่าหิวอ่ะ
หิวมากเลยตอนนี้
โอเคค่ะทุกคนหวังว่าจะยัง enjoy กันอยู่นะขอโทษนะอาจจะแบบว่าพลังงานแบบ low bat นิดนึงนะคะหวังว่าจะเข้าใจกันนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย